สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาวาดรูปหน้าคนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดวันกัน สำหรับกติกาของ Challenge ในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่การวาดรูปหน้าคนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดวันเท่านั้นเลยนะ Challenge นี้นะคะทำขึ้นเพื่อให้ได้ฝึกวาดรูปหน้าคนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มวาดรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันก่อนนะคะทุกคน ช่วงนี้นะคะ หลังมื้ออาหารแม็กก็จะมีทานเป็นวิตามินอาหารเสริมนะคะ อันนี้ที่แม็กทานจะเป็นของ DII นะคะ จะมี 2 สูตรก็คือจะมี number 4 P Acnisol แล้วก็จะมีตัว number 7 เป็น Glassy นะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิตามินอาหารเสริมจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองจากแพทย์และก็เภสัชกร ตัว number 4 เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยลดสิวลดการอักเสบ ส่วนตัว number 7 นะคะ ก็จะช่วยให้ผิว glow ใส เฉดสีผิวดูสว่างขึ้น แล้วก็ยังช่วยป้องกันผิวถูกทำร้ายจากแสง UV ด้วย ทั้ง 2 สูตรนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ และที่สำคัญก็คือตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นราคาดีมากๆอยู่ที่วัตสันนะคะ ทั้งทางหน้าร้านแล้วก็ทางวัตสันออนไลน์เลยก็ลองไปดูกันได้นะคะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มวาดรูปกันเลย อันนี้ก็เป็นสมุด sketch ที่แม็กจะใช้ในการวาดรูปในครั้งนี้นะคะ กับสีไม้คู่ใจที่เรามักจะใช้ในการ sketch รูปนะคะ หน้าแรกนะคะ อันนี้ตอนที่เริ่มวาดก็รู้สึกว่าตัวเองวาดเล็กไปเหมือนกัน ก็เลยมีความเกรงๆ อาจจะเป็นเพราะมันเป็นรูปแรกด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แม็กก็เลยตัดสินใจที่จะวาดรูปนี้ใหม่อีกครั้งนะคะ ด้วยการที่เปลี่ยนจากใช้สีไม้เป็นใช้ดินสอแทนนะคะ แล้วก็วาดให้ใหญ่ขึ้นด้วย ถ้าใหญ่ขึ้นเราอาจจะเกรงน้อยลงหรือเปล่า <laughs> จริงๆดินสอแม็กจะชอบใช้เป็น 2B มากกว่า แต่ว่าแม็กหาไม่เจอ อันนี้ก็ที่ใช้จะเป็น HB นะคะ ตัว HB มันจะแรงเงาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะน้ำหนักมันมีไม่ค่อยเยอะ รูปต่อมานะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนต้นแบบแล้วนะคะ แล้วก็พอใช้ดินสอ HB ไปสักพักอะมันก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถแรงเงาได้เยอะขนาดนั้น เพราะน้ำหนักมันไม่ค่อยเยอะเนาะ แม็กก็เลยกลับไปใช้สีไม้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสีไม้เนี่ยมันให้ค่าน้ำหนักได้ดีกว่าความอ่อนความเข้มอะไรเงี้ย เราควบคุมน้ำหนักได้ง่ายกว่า ก็เลยกลับไปใช้สีไม้เหมือนเดิม ตอนแรกก็รู้สึกว่าอยากจะวาดหน้าเล็กๆไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ แต่ว่าพอเราเริ่มวาดหน้าเล็กๆไปสัก 2-3 หน้าก็รู้สึกมันเริ่มเบื่อแล้วทุกคน ก็เลยตัดสินใจที่จะวาดหน้าให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถใส่รายละเอียดแล้วก็ดีเทลบนใบหน้าได้มากขึ้น ตอนที่วาดรูปนี้แม็กก็ตั้งใจไว้ด้วยว่าพอเรา sketch เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงสีต่อด้วยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งซื้อสีใหม่มานะ ก็อยากลองใช้นะคะ สำหรับสีอันใหม่ที่แม็กเพิ่งซื้อมานะคะ มันก็จะเป็นสีกัวชนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสีกัวชที่ราคาไม่แพงเลยนะคะ ทั้งกล่องเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 200 บาทเองทุกคน แล้วก็ได้สีมาเยอะมาก คือจริงๆแม็กอะไม่เคยมีสีกัวชเป็นของตัวเองเลยนะ อันเนี้ยเป็นกล่องแรกนะคะ เคยไปลองของคนอื่นเล่นดูแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนุกดีอะก็เลยอยากมีสีกัวชเป็นของตัวเองบ้าง แต่ว่ายังไม่อยากลงทุนเยอะ อยากซื้อมาลองเล่นเฉยๆ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองใช้เจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ได้ค้นพบว่าเรายัง อ่อนหัดกับสีกัวชนัก <laughs> หน้าตาของน้องคนนี้ก็เลยออกมาแปลกๆนิดนึงนะทุกคน ทุกคนอย่าตกใจนะ เอาจริงๆตอนแม็กวาดแม็กก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> สีมันก็ออกมาจะเพี้ยนๆนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่ค่อยคุ้นชินกับสีที่เขามีมาให้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็เลยวาดน้องคนนี้ได้ไม่เสร็จดีนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นวาดน้องคนใหม่ขึ้นมานะคะ สำหรับรูปนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะใช้เป็นสีไม้นี่แหละในการลงเงาคร่าวๆ แล้วก็จะใช้สีกัวชร่วมด้วยนะคะ เราจะใช้สีกัวชเหมือนเป็นสีน้ำในการแต้มสีนิดๆหน่อยๆให้ภาพมันดูมีสีสันมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ลงสีแบบรูปก่อนหน้านี้แล้วนะ ถ้าจะถามว่าทำไมไม่ใช้สีน้ำนะคะ ก็เป็นเพราะว่าตอนนี้แม็กไม่มีสีน้ำนะคะ ก็เลยใช้เป็นสีกัวชแทนสีน้ำไปแล้วกัน สำหรับผลลัพธ์ของรูปนี้นะคะ ก็ทำให้เราเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะ <laughs> เพราะว่าผลงานก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะคะ มันดูจะไม่ค่อยดีเลยทุกคน มาที่รูปต่อไปกันเลยนะคะ รูปต่อไปเราเริ่มโอเคกับเทคนิคที่เราใช้แล้วนะคะ ก็เลยทำการวาดรูปที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีพื้นที่ในการลงสีได้มากขึ้น พอฟ้าเริ่มมืดนะคะ แม็กก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะหยุดไว้แค่รูปนี้นะคะ หน้าที่เราวาดมาทั้งหมดนะก็เห็นชัดเลยว่ามันก็มีทั้งที่ถูกใจเราแล้วก็ไม่ถูกใจเราเนาะ ก็จะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังฝึกวาดรูปอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม็กก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย